วันนี้เรามาที่ร้าน C moon เป็นร้านที่อยู่ริมแม่น้ำมูลนะครับ
นี่คือไก่ทอดไก่ทอดศรีสะเกษนะคะ
ยำรวมวุ้นเส้นนะคะร้านเอ่อ
The C moon
เราก็มาถึง จุดแรกนะครับ คือกาแฟสยามครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน The C moon นะครับผม เป็นร้านอาหารนะครับ อยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับ อันนี้คือแม่น้ำมูลนะครับผม ก็คืนนี้เราก็จะพักที่ร้านอาหารนี้เลยนะครับ ก็จะมี เป็นแพนะครับที่พักอยู่นะครับ ประมาณสี่สี่หลังนะครับผม วันนี้ไปเที่ยวไหนมาบ้างพี่ชัย
โอ้ย หลายวัดครับจำชื่อไม่ได้ ชื่อยาวๆนั่นแหละ
ที่จำได้ล่าสุดคือพระธาตุเรืองรอง
พระธาตุเรืองรอง
อ๋อ
บ้านอยู่บ้านด่านค่ะอำเภอราศีสไลย
มัน ทำผมไฮไลท์สีขาวหรือเป็นงอก
จาจาพนม
อะ อะ
จาพนม
งอกหรือไฮไลท์มา ด้านหน้าก็จะมีแพด้วยนะครับ สามารถล่องได้นะครับ ก็คือติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ล่องวันหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะมีเรือคายักให้พายด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะนั่งกินกันตรงนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูที่พักกันนะครับ ที่พักก็เป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งนะครับ มีระเบียงด้านหน้าครับเล็กๆ
วันนี้เรามาที่ร้าน c moon เป็นร้านที่อยู่ริมแม่น้ำมูลนะครับ เป็นแม่น้ำ
ประจำภาคอีสานนะ
ใหญ่ ประจำภาคอีสานแหละ วันนี้เรานี่มีเมนูอาหารนะครับ อย่างแรก กุ้ง เผา
อีสานมากเลยอะ
มาสักไกลเลยนะคะสั่งกุ้งเผา
กุ้ง มา
อันนี้ติดทะเลด้วยเหรอ
ที่ทะเล
ติดทะเล น่าจะติดครับมีคลื่นอยู่ นะอันที่สองก็จะเป็น ตำ
ตำกุ้งสด
ตำบักหุ่ง
ตำกุ้งสด
บักหุ่ง
บัก ภาษาเลยบักฮุงเหรอ
ตำบักฮวงด้วยค่ะ
บักฮุงอ่าอย่างที่สาม
ลวกปลาคัง
ปลาคัง
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มนะครับเป็นปลาคังเป็นปลาใหญ่
โซสดบอกโซสด
ปลาใหญ่ของแม่น้ำ น้ำจืด
แม่น้ำยางซีเจียง
น้ำจืดแล้วนี่ ปีกไก่ทอดน้ำปลาครับ
ไก่ราศีสลายบอกด้วยดิ
นะ น่าสีใส <laughs> น่าจะอร่อยแล้วก็อย่างที่ห้าก็จะเป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
ไม่ใช่ป่ายอน
เอาเหรอปลายอนคือปลาอะไร
มันชื่อ
ก็คือยอนยอน
ชื่อของมันชื่อของมันแต่มันปลาเนื้ออ่อน
คล้ายๆปลาเนื้ออ่อน
ค่ะ
อืม
แต่เนื้อมันอาจจะแข็งกว่า
เราต้องลองชิมดูนะครับอ่าเดี๋ยวรอดูว่ารสชาติอาหารจะเป็นยังไง
เจสั่งข้าวผัดมาจานเดียวเองนะเจไม่ได้สั่งเผื่อพี่
ครับผม
แจมคำเดียว
น้ำเลย ได้
พี่น้ำก็ต้องให้แกกินนะแกไม่เมา
ไม่ต้องห่วง
นี่คือไก่ทอดนะคะไก่ทอดศรีสะเกษนะคะอร่อยขึ้นชื่อค่ะ
ข้าวผัดกุ้งค่ะ
ไก่บ้านไหม
ไก่บ้านๆก็เคยไป
ดีแล้วเขาเมาเล่น
น้ำมันลงใช่ไหม
ฝั่งนู้นนั่งกินเฉยๆแล้วกลับบ้าน
เป็นหาดเลย
เล่นน้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันกับฝั่งนี้
แล้วอร่อยไหม กินข้าวหน่อยเธออะ
กินข้าวลงท้องแล้วไม่ค่อยกินกัน
ลำบาก พรุ่งนี้เราไปโขงเจียม แล้วเราก็ไป
ไปไป
ผาแต้ม
ผาแต้ม
หาแต้ม
ครับผาแต้มโบก
ไปสามพันโบกสามพันโบกไปป่ะ
เออสามพันโบก
ยางสามพันโบกวันที่สอง อีกวันหนึ่ง
เหรอก็แสดงว่าต้องไปสามคืนนะเนี่ย
เอา
เห็นไหมกุ๊กเตรียมเสื้อผ้าหมด
พรุ่งนี้ไปอุบลสักสองวันเลยแล้วกันนะ
เออ เห็นไหมเตรียมเสื้อผ้า
เที่ยวไม่หมดอะอุบลอะเยอะเกินนะ
อุบลใหญ่มาก
โอ้บนเยอะบนเยอะ
พี่อุบลเนี่ย
นี่คืออาหารอาหารจีนนะครับ ตุ้งแช่ครับ
เล่นไปแล้ว
เหรอ โอ้ยน่าจะแซ่บ ดูจาก พริกโรยหน้าแล้ว
ไอ้ที่กำแพงแสนเล่นไปแล้วตุ้งแช่อะ
ตุ้งแช่เหรอ
พัฒนาเหรอ
เออ วัดไทยพัฒนา
ไกลนะ
ก็ไกลไง
เป็นไงครับ
ใจไม่ไป
ลาบศรีสะเกษ
อร่อยครับ อร่อยดีครับ
อันนี้คนศรีสะเกษรีวิวเองเลยนะ
ใช่ครับนี่
นู่นก็จะไปนู่นเลยเลย
แต่สวยศาลาเขาพี่ไทยเสา
ลาบหมูครับที่ร้านซีมูนครับอำเภอราศีสไลยครับ
ใช้ได้ไหม
จังหวัดศรีสะเกษครับ อร่อยครับ
แผ่นไม้กระดานนี่แผ่นใหญ่ๆ ยำรวมวุ้นเส้นนะคะ
วุ้นเส้น
ร้านเอ่อ
เดอะซีมูน
ซีมูน
เดอะซีมูนนะคะ จังหวัด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
กะเลยฮะ
มาสกไกลแล้วกินอาหารทะเลเนี่ย ใครสั่งใครสั่ง
พี่น้ำ
อร่อยมาก อร่อยมาก
เช้านี้ก็อากาศค่อนข้างสดชื่นนะครับ มีหมอกจางๆอยู่นะครับ
อากาศสดชื่นแต่คนไม่สดชื่น
ไม่ถึง ไม่ ไม่ถึงกับเย็นมากนะครับ แหมบรรยากาศดีนะจิบกาแฟยามเช้า ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงนะครับ เราตื่นกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็คงจะ อาบน้ำข้างหน้าเนี่ยครับ แล้วก็พายเรือเล่นสักพักหนึ่งครับ แล้วก็จะไปกินข้าวนะครับผม น้ำก็เย็นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพายเรือเล่นกันแล้วนะครับ ไปไหมครับ
เอาละครับนำไปก่อนนะต่อให้ก่อน
นี่ครับเทคนิคการพายเรือถอยหลัง
ต่อให้สองโค้งน้ำ
ไอ้ดุยมา นู่นน่ะ เช้านี้เราก็อยู่ที่เดอะซีมูนนะครับศรีสะเกษนะครับผมริมแม่น้ำมูลนะครับ ก็เมื่อคืนเราพักที่นี่แหละครับผม <laughs> ตื่นเช้ามาก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ สดชื่นเลยครับตอนเช้านะครับ เสียงนกร้องนะครับ ตอนเช้า ช่างเป็นเสียงที่ไพเราะมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ตอนนี้เรามาพายเรือเล่นกันอยู่นะครับผม พอพายเสร็จแล้วก็จะเล่นน้ำนะครับ พอเล่นน้ำเสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวกันนะครับ ก็จะมีเลี้ยงอาหารเช้าด้วยนะครับ ผมที่พักที่นี่นะครับ เดี๋ยวบอกค่าที่พักก่อนนะครับ ค่าที่พักที่นี่นะครับ จะเป็นแพนะครับ ห้องเล็กๆนะครับ ผม หลังหนึ่งก็ห้องแอร์ห้องละพันบาทนะครับ ส่วนห้องพัดลมก็คือราคาแปดร้อยนะครับ พายคนเดียวครับวันนี้ รู้สึกเพื่อนจะขี้เกียจพายนะครับ <laughs> บรรยากาศที่นี่คล้ายๆกับ แม่น้ำแควนะครับของที่จังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับบรรยากาศเหมือนกันเลยนะครับ มีแพริมน้ำเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นแม่น้ำสายใหญ่เหมือนกันนะครับแต่น้ำที่นี่ค่อนข้างนิ่งดีนะครับผม น้ำนิ่งเลยครับไม่ได้ไหลแรงเหมือนที่กาญนะครับ แต่ท่าทางจะลึกมากเลยครับน้ำที่นี่นะครับ ธรรมชาติสุดๆครับที่นี่ ตีโค้งมา ต้องไปตูใกล้ๆนะ
ไกลเหลือเกิน
ไกลแล้วก็ไม่เห็นนะ อย่าเลย
อันนี้พายหรือไหลตามน้ำวะเนี่ยมันเร็วจังวะ
พายเดี๋ยวนะ
พายไปกินข้าวต้มเลย
วันนี้ครับหลังจากที่เราเช็คเอาท์จากที่นี่แล้วนะครับคาดว่าจะออกประมาณเก้าโมงนะครับจะออกจากที่นี่นะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับไปเที่ยวกันที่อุบลนะครับผมราชธานีนะครับ ส่วนโปรแกรมนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะไปที่ไหนกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับนี่ครับแบบโอเพนเลยนะครับหลังคาเปิดนะครับเมื่อคืนก็อาบน้ำท่ามกลางแสงจันทร์เลยนะครับผม <laughs> เช้ามากันนะครับอาบน้ำตามแสงพระอาทิตย์นะครับ มันจะดูเขินๆหน่อยนะครับ
จู
เตรียมท้องไปซอยจุ
ร้านลาบ
อย่าอย่าไปย่า
ตักให้ด้วยว่า
ตอนเช้าๆเทียมไหมคะ
หมูเน้น
มีค่ะ
ต้องหาอะไรกาแฟก่อนกาแฟ
ปรุงเอง
คนน่าจะเยอะนะ วันนี้คนน่าจะมาเที่ยวเยอะวันศุกร์
เช้านี้ก็ข้าวต้มหมูครับตอนเช้า
ไอ้นี่ไอ้ สถาปนิกมานั่งกินข้าวที่นี่คนสร้างคนเดียวกันกับวัดร่องขุนของอาจารย์เฉลิมชัย มันถึงเหมือนเลยนะตอนแรกผม
ง่ายๆครับอร่อยดี
เหมือนกัน
สวยมากเลย
สวยเหมือนเลยแต่เขา
พระธาตุหนองบัว
เขาจำลองมาจากวัดร่องขุนเลย
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะครับเราก็จะออกเดินทางกันไปที่อุบลแล้วนะครับ
พระธาตุหนองบัว
อย่างว่านะ
จุดแรกนะครับไปพระธาตุหนองบัวนะครับผม
เดี๋ยวแวะร้านกาแฟก่อน
บายหน่อยเหรอ ทำอะไรกันเนี่ย
เก็บของเล่นไปฝากหลาน
เล่นไง
จากศรีสะเกษ
เอาไปตากให้มันแห้งแล้วค่อยโยนขึ้นฟ้า
ดูดิ
เขาเรียกอะไรนะกุ๊ก ดอกสะแบงบอกฮะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไปแวะร้านกาแฟก่อนครับ สยามคอฟฟี่
ตอนนี้เราก็ออกมาจากที่พักนะครับ The C moon นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชิมร้านกาแฟนะครับ ชื่อดังนะครับ ได้ข่าวว่าเป็นแชมป์ระดับประเทศเลยนะครับผม มือชงนะครับ เขาเรียกอะไรบาริสต้าใช่ไหมครับ ซึ่งห่างจากที่พักเราประมาณสักสิบกว่าโลนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ เจอกันที่ร้านกาแฟเลยนะครับ
เราก็มาถึงจุดแรกนะครับ คือกาแฟสยามครับ เรามาชิมกาแฟกัน เขาว่าเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยในเรื่องของกาแฟ
อันดับสองเปล่า
มือสองอันดับโลก มาชิมกัน
อันดับหนึ่งประเทศไทยอันดับสองของโลกใช่ไหม
แต่หอมครับเดินเข้ามานี่ก็ได้กลิ่นกาแฟแล้วครับ เพราะว่าที่นี่เขามีโรงคั่วของตัวเอง
เขาใช้กาแฟอะไรครับ
ครับใช้กาแฟเม็ดครับ
<laughs> อาราบิก้าหรืออะไรยังไงเรา
อ๋อ ถามไหมกาแฟเม็ด
<laughs> พันอะไรยังไงแบบ
กาแฟสยามครับอำเภอยางชุม สนใจมาเลยครับ
จังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษครับผม ใครผ่านมาแถวนี้แวะได้นะครับ
และมาซื้อกระเทียม
แวะมาที่กระเทียมด้วย <laughs> ของฝากหอมกระเทียม ของฝากหอมกระเทียมแล้วก็กาแฟสยามนะครับยางชุม
อ๋อ
นั่นไงเจ้า
ครับฝากด้วยครับ
เจ้าของร้านนั่งอยู่
ใครมาให้ชิม
อืมน้าเขาเมื่อกี้เนี่ย
เอาเขามาให้ชิมเลยเหรอ
เออเขามาชิม
เขาไม่ชิมผลใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม อืมใช่
ลูกโตไม่สั่งเธอเหรอ
อันนี้ก็กาแฟอเมริกาโน่นะครับ
ถามอยู่ยังไม่สั่งงงนะเนี่ย
ของแกไม่เคโต้ไอ้นี่
มาชิมกันนะครับ
คาราเมลของฉันใส่คาราเมลไง
เอสเปรสโซ่เออคาราเมลคาราเมลเอสเปรสโซ่
เธอ แล้วทำไม ของเธอเอสเปรสโซ่เฉยๆนี่ไงนี่คาราเมลเอสเปรสโซ่อ๋อใส่ในคาราเมล
ต้องมาแล้ว
ใช่
ด้วย
อืม
อันนี้ของเธอ
อันนี้ก็กาแฟเอ้ยไม่ใช่
คาราเมล ไม่เหมือนกันอ๋อ
<laughs> น้ำน้ำอ้อยสดครับ
เอออันนี้มันเอสเปรสโซ่คาราเมล
หอม
อันนี้
เออ
น้ำ
มันนม
หวาน
บูดู
เออ
นี่นม นี่กาแฟนะคะคาปูชิโน่เย็นค่ะอร่อยมาก หอม
เออรีวิวหน่อยเกต
อร่อยอร่อย
ครับ
อะไรเนี่ย
คารา
แฟอะไร
คาราเมลแมคคิโต้
อ่า
โอเค
โอเค
ของคุณอะไร
ค่อยเนี่ย
ขี้แตกครับ
ไอ้มันใส่ได้นี่
ได้ แต่ปุ๊บบอกหวานน้อยใช่ไหม
ใช่ เพิ่มสูตรหน่อยนะครับใส่น้ำอ้อยเข้าไปนะครับ
แต่แต่ใส่ไอ้นี่ไงเป็นคาราเมลไง
มันจะหวานนิดนึง
มันจะหวานแบบ
อาจจะเดี๋ยวลองชิมมันเป็นไงครับ
ไม่ได้หวานเยอะ
บะแลมบะแลม
กินน้ำอ้อยแล้วมากินกาแฟขมเลยอ่ะ
อ๋อใช่ดิ
เพิ่มรสชาติความหอมขึ้นมานิดนึงครับ
โอ้
จากได้จากน้ำอ้อยมา
การกินกาแฟที่ถูกต้องห้ามกินอะไรก่อนมันอ่ะ
เนาะ
ยิ่งกินขนมปุ๊บกาแฟขมเลย
ไม่น่ากินเลย
ทำให้กาแฟอร่อยขึ้น
รสชาติเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน
นะลองดูนะครับใครยังไม่เคยลองนะครับ
โอเคครับ
บางร้านเขาไม่ใส่วิปครีมด้วยนะ
ครับ
เอาวิปครีมนั้นกาแฟเราเปลี่ยนแล้วถ้ากินปุ๊บนะกาแฟขมมากเลย
อันนี้คือ กระบองเพชร
อเมซอนเมื่อก่อนไม่มีวิปครีมมันไม่มีแล้ว
ที่อะไรอ่ะ
ไปซื้อข้าวหมาก
เปียกปูนค่ะอร่อยมาก
อร่อย นี่
หอมหวานมันหอมงา
ชิมอร่อย
นี่เอาของ
อร่อยมากเลยค่ะ
ช้อน
ขนมอะไร
ครับผมโอเค
ขนมเปียกปูนแต่ว่าเป็นเปียกปูนอีกแบบหนึ่งกะทิสด
เปียกปูนกะทิสดค่ะ
นี่ให้ปุ๋มชิม
อร่อย
อร่อยค่ะ มาต้องกินนะของดีต้องลอง
ไม่ได้เข้า
นี่ถั่วหวาน
เอา ช้อน
อันนี้ครับ ขนมเปียกปูนยางชุมนะครับ เห็นเขาว่าอร่อยนะครับ เดี๋ยวจะเราจะค่อยๆชิมดูนะครับ เป็นไงนะครับรสชาตินะครับ นี่ครับ
ขอช้อนตัก
ค่อยค่อยๆอย่างเนี้ย
กินแต่กะทิทุเรศ
อืม
ไม่ค่อยนะเนี่ย
ไม่ออกให้เธอหรอก
ขอให้ช้อนตัก เออ ทำเรื่องง่ายเป็นเรื่องยาก เป็นไงครับ
มันต้องกินรวมๆกันทีเดียวไงถึงจะรู้ไง
อ๋อ
ถ้าค่อยๆตักมันไม่ได้รสชาติเลยนะ
เขียนเพิ่มต่อท้ายไหมว่ารายละเอียดตามตัว
แล้ว ต้องกินคู่กับ
อร่อยนะครับ หวานอ่อนๆนะครับ
ต้องกินคู่กับกาแฟ
ไม่ได้หวานจัดจ้านนะครับ รสชาติดีครับ กินคู่กับกาแฟ
อร่อย ถ้ากลับไม่เร็วจะซื้อฝาก
หอม
อเมริกาโน่เย็นก็ใช้ได้เลยนะครับ
เจ๊นะ
หอมขึ้นจมูก
แล้วถึงไหม
ให้ชิมทุกอันเลย
นี่ลูกเนี่ยยิ้มยัง
ไม่ ไม่ได้กินเหล้า
ไม่ได้ <laughs>
เนี่ย จ่ายเงินให้ลูกเรียนหนังสืออะไรเงี้ย
สำหรับทริปที่ศรีสะเกษก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มาพบกันใหม่คลิปต่อไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ขยันทำไม่เก่งเลย บุก
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าอุบลราชธานี
ตอนนี้ถึง วัดพระธาตุหนองบัวครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
คือเราที่ใครที่เข้มงวดขนาดนี้
พระธาตุครับ
ขอบคุณค่ะชีวิตจะได้มีความสุข